ข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศจีน หรือ MIIT ระบุว่าอุตสาหกรรมการผลิตข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของจีน มีการเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงครึ่งแรกของปี 2025 สถิติของ MIIT แสดงว่าช่วงครึ่งปีแรกนี้มูลค่าเพิ่มทางอุตสาหกรรมของวิสาหกิจขนาดใหญ่กว่าที่กำหนด ซึ่งหมายถึงวิสาหกิจที่มีรายได้จากธุรกิจหลักประจำปี ไม่ต่ำกว่า 20 ล้านหยวน หรือประมาณ 94 ล้านบาท ในอุตสาหกรรมการผลิตข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของจีนนั้น ได้เพิ่มขึ้น 11.1% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน สูงกว่าอัตราการเติบโตของการผลิตภาคอุตสาหกรรมทั่วไป 4.7% และการผลิตในภาคเทคโนโลยีขั้นสูง 1.6% ในช่วงครึ่งปีแรก อุตสาหกรรมการผลิตข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ของจีน ยังคงปรับตัวดีขึ้นในด้านการส่งออก มูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น 3.6% เมื่อเทียบกับปีก่อน ทั้งนี้วิสาหกิจขนาดใหญ่กว่าที่กำหนด มีรายได้ประกอบการปีนี้ 8.04 ล้านล้านหยวน หรือประมาณ 37 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 9.4% จากปีก่อน และมีกำไรรวม 302,400 ล้านหยวน หรือประมาณ 1.39 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 3.5% จากปีก่อน